ehhe <laughs> <laughs> สบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางสองลาวไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศที่ติดตามนะครับสมสง่งบุญตาบาบ่นองมนีมกาบาบนตากาซีอองให้พี่น้อไปเพราะว่าคนกาซีเซาต๊กเลยพี่น้องห้ามือห้าคืนเลยพี่น้องด้นแลพี่น้องบาบนตากบาบุไดไปหุ่นเฮาสำหรับมนีกาบาบนตากาเริ่มห,หุ่นเฮาเข้าให้ต่อพี่น้องเ<ป>พราะว่าให้ตัวน,<ป>น,นี้ก็คือ เข้าส <S 々> ี่เดือนพี่น้องเ้ยสุดไทยแล้พี่น้องเ้ยไฮของบาบตาพี่น้องให้คงบาบตาปีนี้คือว่ามีสามบอลสองบอลเบิดแล้วพี่น้องขวบาตัวนี้ก็คือยังแต่เข้าสี่เดือนพี่น้องพี่น้องเลยยังกวงอยู่เด้พี่น้องมือนี่เหากัมาห้าคนพี่น้องมากับอีแม่แล้วก็ลานพี่น้องแล้วกัน้าสาวแล้วก็น้องสาวพี่น้องเ้ยเอาหาคนมือนี้พี่น้องเ้ย ขาเจ้ากําลังสิเตรียมออกพี่น oh, oh ้องเอ้ออกขูดเข้าพี่น้องเฮาก็ส uh, ิไปนํากันพ voilà uh ี่น้องมื้อนี้ก็แดดออกในนิดนึงพี่น้องเอ้ยบางจุดก็ฝนตกบางจุดก็แดดออกในนึงพี่น้องณดก็ฝากพี่น้องเฮาพังลาพี่น้องเฮาอยู่ทางไทยฝากติดตามและรับชมนํากันเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องรักชมกันเลยมื้อนี้กออกแดดแน่พี่น้องเอ้ อากาศกะแจ่มไซยูมนันหนีพี่น้องตัวนี้ก็คือเบาบนตากะหุดเขา่าซีเดือนเลยพี่น้องเว้ยสุดท้ายเลยพี่น้องเว้ยเข่าสุดท้ายอยู่ที่ไฮของเบาบนตาพี่น้องวัตถุนี้ที่ว่าบ้านของเบาบนตากะเลยเพ็ดบุญใหญ่พี่น้องเว้ยหุดเข่าหุดน้าเรียบร้อยแล้วกะเกี่ยวเขา่าเกี่ยวเข่าหน้ามาเรียบร้อยแล้กะเพ็ดบุญวันนี้ ติดบุญกินงะบ้า,บานเฮาพี่น้องติดบุญกินงะเรียบร้อยแล้วกาเริ่มทางต่ออีกได้ทางต่อเห็ดไฮไม่เด้พี่น้องเลยทางตลอดพี่น้องเลยบปได้พักเขากับเบิดลมพนคนตกลมเห็ดพี่น้องแล้วก็เมื่อนี้เลยพี่น้องเกยเดินออก มาหนี pegar, ้กะนาสาวกันมาซอยอีกหน่อยนาสาวกันมาซอยอีกครั้งอีกหน่อยแล้วก็ลูกคนงนาสาวกันมามืาอนี้พี่น้องน้องพันยาบริมาพี่น้องเลยเพราะว่ามืาอนี้แดดออกแดดออกแหงอะรีพี่น้อง คนกับเซาซิตกเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยนำพันยาบไปมาสั่งมาหนีพี่น้องเส้นทางกับยากพี่น้องไปมันอีบ่าวบนตาไม่ได้ที่หลดมาพี่น้องย่างเอาพี่น้องเอ้ยห้ตัวนี้ก็คือยุบผูทุกเก่าพี่น้องเอ้ยได้เตาบานของบ่าวบนตากับประมาณประมาณสิบหลักพี่น้องเอาย่างกับประมาณสองสงป่าเลยพี่น้องเอ้ยจังหวะ วันนี้กะบ่าวมับบนตากะพูดบนกลางพี่น้องแล้วก็แม่พูดทางไปทางหน้าพี่น้องแล้วกันน้าสาวแล้วกัลูกของน้าสาวแล้วกัน้าน้องของบ่าวมันตาคือพูดไปทางหลังพี่น้องเลยพูดเข่าต้องถืทวิธีพี่น,อน้องทันบททวิธีกะเอาพูดกะซาในนึงเนี่ยพี่น้องเลยเดี๋ยวนี้ก็ยังสายอยู่พี่น้องเลยเขาบัดดลมเลย าตากะสินังอยู่นเลยพี่น้องเอ้ยเจอเต็มไปยังพี่น้องไหนสิเต็มเลยคันว่าบ่ฮู้คันดูกะคนกระตุกอีกพี่น้องเอ้ยคนตกอีกยังเพื่อนึงนี่ก็เลยเข้าเฮาบ่ได้ฮูเลยพี่น้องเอ้ยปะเลยพูดบ่ได้ซ้ําพี่น้องอยู่ียังก็ยังฮูดแยบอยู่พี่น้อง

ตันี้หดพุ่นก็คือเข่าสีเดือนมืดพี่น้องสุกมันเลยพี่น้องเลยก็คือว่าเบิดตัวนี้กับสุดทาเลยพี่น้องให้คำใบุนตาบาุนตาหดเข่าแล้วกับบงุงตากับซกลมันอีกพี่น้องเลยตัวนี้คือน้องสาวพุ่นคือน้าสาวพี่น้องพุ่นกำลังซีมาพี่น้องซีมันมืดเลยพี่น้องเลยอยู่ข้างนึงก็คือแดดออกพี่น้องอยู่ฝั่งนี้ก็คือ พ่นแคสิต,ตกออกพี่น้องเลยเพราะว่าให้ของบองตา,ตามติดกับผู้เข้าพี่นอ้องยุพุนก็คือผู้ทางเมืองโตะองพี่น้องแขวงสารบันพี่น้องเลยผู้ตะนันพี่น้อง ตัวนี้มันมีช่องสีเดลยพี่น้องเอว่าดอกตัวนี้เขาปลูกเดลยพี่น้องดอกตัวนี้ือว่าเขาพูดข้าเสร็จแล้วเขาก็เอาดอกตัวนี้เลยพี่น้องเอาเมื่อจำเหตุอยู่เ่อนตัวนี้มันก็คือสีขาวกับสีเหลืองพี่น้องมันมีสองประเภทตัวนี้คือสีแดงพี่น้องสีแดงกับสีผ้พาผ้าเนี่ยพี่น้องสีบุบบัวมันเป็นสีบุบบัวแล้วก็สีแดงแดงเนี่ยพี่น้อง,งโอ้งามเลยพี่น้องดอกตัวนี้ถือว่า ปลูกเองพี่น้องไงพ่อแม่มันเป็นเองมันเนี่พี่น้องมันหายากที่สุดเองพี่น้องไงดอกตัวนี้อีดบานเฮาพี่น้องเฮาปลูกตัวนี้เพราะว่าเฮาสิเพื่อจำเหียเฮาพูดเข้าให้เสร็จเรียบร้อยเฮาก็เอาเมื่อดอกตัวนี้เลยพี่น้องไงเ,เมื่อจำเหียอยู่เพื่อนพี่น้องเป็นแตงอาบรีพี่น้องไงลานเฮาก็เต็มยี่แล้วพี่น้องไงเปิ้ลทรงก็ยังแล้ว hoặc là đầy cái giang điều phải không? ขาลโบมวพี่น้ยอยเาก็เลยนั่งขูดพี่น้อยพูดซาพี่น้อเข้ารนี่ยซาโลดหัวหูพี่น้อใข้า,ขายังยืดนยเนียน่ยือว่าไข่เน้พี่น้อยซากัไข่เน้ นี่กะบ,บ่ายสิบเอ็ดโมงเลยพี่น้องเอากะกินกระยังนี่บาบุนตาแต่สิบพักพี่น้องกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้งองหา่างกินพี่น้องเไปท่านสิเกี่ยวเดี่คือสิบายอยู่พี่น้องแต่เหตุของบาบุนตานีน่เกี่ยวโบได้พี่น้องเล่ำพี่น้อง,งเข้าวหน้าเนี่เกี่ยวได้พี่น้องเขาให้ถือว่าเกี่ยวโบได้พี่น้อง สิเต็มแล้วคุณ้องเลยเต็มปอย่างนี้ก็ถือว่าสองสมองพูดสาบอนเขาล่มนี่คุณ้องเขานอนว่าพูดสาบ ตอนเที่ยงเลยพี่น like ้องเลยเฮาโหดตอนเช้าเฮากะได้ซ่องกระสอบพี่น้องเพราะว่าเฮาโหดซาเพราะว่าเขาเฮากะลมแน่พี่น้องฝนกะตกประมาณห้ามือห้าคืนพี่น้องเลยห้ากระมนี่เลยพี่น้องเศาออกแดดพี่น้องบางจุดกะแดดออกบางจุดกะฝนตกพี่น้องเลยฝนพาอากาศพี่น้องกับปกติพี่น้องเพราะว่าให้กระมองตาเมื่อนี้กะฝนในหนึงแน่แล้วก็แดดออกในหนึงแน่พี่น้องเลยเดี๋ยวนี้กะที่ว่า ปกติพี่น้องแดดถือว่างามอยู่พี่น้อง,ดดง,องเลยตัวนี้ก็คือพูอดประมาณอย่างเจ็ดแปดมือพี่น้องจิงแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้เฮากาสิกินข้าวกิ้นดนำก่อนพี่น้องหาหาันกินพี่น้องกับบุ้มีาหาันกามิติหาน้าไม้กับมักถั่วพี่น้องปลูกแถวเจใหายขบ่าวุนตาพี่น้องเลย ไแม่กาซิคาวเขากันพี่น้องเพิ่นกำลังหูนิดนึงหาหันกินพี่นอ้องเลยหาหาันกระโบมี่พี่น้องเลยเพราะว่าให้ยุพู่พี่น้องอยู่พ่าอยุพู่พี่น้องเลยหาหันยากพี่น้องเอาสิบห้ามักทั่วพี่น้องเลยทั่วโพกแถวเจหอย,ยพี่น้องออดแล้วพี่น้องเลยทั่วพี่น้อง จะได้ได้อ oh ยู well. ่พี <recess ed isolation> um, ife, ่น้องเลยวัวกอดีกินอาหารเที่ยงเลยพี่น้องอาหารชับแซ่บพี่น้องเลยชับแซ่บดาบหมูมักทั่วตำแล้วก็ะเจลหน่อไม้ต้มมักทั่วพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ พ่นเปน้องสีดำไ่น้องอเค่าจักป็นนึกยังไงไน้องพ่นทาสีบสูตรโบราณนี่ยพ่นเอาไห้เลยพ่น้อเพ่นจี้ใส่แล้วก็เพ่นทาสีใส่ปากมงพี่น้องเอ้ดำหมดพ่นบกาวหัวี่น้อง ่น้องตอนนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ํามาเรียร้อยพิ่นไว้ตอนเทียงตอนนี้ก็บ่าวนตาก็สิพยายามเบิ่งเหี่ยวเพแจให้พี่น้องอู้พี่น้องเอ้ยจแจให้แล้วก็ทําบ่ถึงแฮวครับบ่าวนตาก็สิเฮ็ดน้ําใหม่พี่น้องเอยเอมาตึมอยู่เพื่อนพี่น้องไปพี่น้องมาเบิ่กันเลยพี่น้องสิมันเลยบ่แฮวมื้อนี้พี่น้องย ป่าเบื่อหนไปพี่น้อยอยังคือเก่าพี่น้องยอุ้มค,ค,ค,คือเก่าพี่น้องแส,สดงว่าประมาณแถวฮองมณีพี่น้องยในนี้กบับบวันตากับสีหาน้ำใม้ต่อพี่น้อยเพื่อสิเฮ็ดอาหารน้ำเมือ่อกินอยู่เพื่อนพี่น้อง ลักสีออกไม่เพี่น้องยามแห่โมมานสั่มพี่น้องเลยมานเอาไม่พี่น้อง มายังไล่อยู่พี่น้องเอ้ยแม่นมดพี่น้องน้ำมาไล่มดพี่น้องเธอเนี้ยังล่อยู่เลยพี่น้องยามแห้งกับบ่อทึกพี่น้องเอ้ยชุดก่อนทึอยู่บ้านอยู่พี่น้องแต่เน่าพี่น้องนี่ก็แม่นมดพี่น้องแหงบนตามัดตัวนี้พี่น้องนี่เห็นสัตว์ป่าไปเลยพี่น้องเอาน้ำไม้นี่พี่น้องเอ้ยเอามื่อต้มอยู่เฮือนมากินอยู่เฮือนพี่น้อง พี่น้องตอนนี้เขากาสิฮูดเข้าต่อพี่น้องย่ำแห้วกาบบะมานพี่น้องเลยม่านแต่นอไมพี่น้องนาเดกยยาพี่น้องเลยบางมือม่านบางมือบอมานเน่ยพี่น้องเลยหาแห้วย่ำแห้วพี่น้องตอนนี้เขากาสิฮูดเข้าต่อพี่น้องพอสิไดายนื่งกับยังกาบบาอุนตากาสิมือพี่น้องเลยเพราะว่าอีเมะแล้วกกานาซาวแล้วกกาลานแล้วกาหนองสาวข้าเจ้ากา นอนอยู่ให้พ si ี ab, ่น้องเลยมีแต่ปลาบนตาพี่น้องเมื่อตอนแรงจะหน่อยพี่น้องปลนตากาชิ้ามเอาพี่น้องเลยสอมหนึ่งแต่นี่หัวบานยางเอาพี่น้องรถกะบได้ถือมาพี่น้องเพราะว่าเส้นทางกะนยากแนรถกะเพเพแนพี่น้องในหนึ่งก็เลยปลนตากาชิ้ามเอาพี่น้องหัวบานเลี่ยพี่น้องเลยสอมหนึ่งสอมหนึ่งกะประมาณสี่สิบโลพี่น้องเลยน้ำหนักเข่าเขาหูดพี่น้องเข่าไห้พี่น้องเลย นาดากับากติดตามเลยครับชมน้ำกันเด้พี่ดองเด้อขอเป็นกำลังใจให้บุญตาบาบมีอนอกแน พี rian, ่น้องตอนนี kind of ้เฮากะ้าใกล้ซเต็มก็ย่างเลยพี่น้องเลยก็เลยคนตกเฮากับบารีฮูดพี่น้องเพราะว่าคนตกแหงเพราะว่าเฮาพูดบะไรพี่น้องมาวนาสาวกับน้องสาวข้าเจ้ากับกำลังสิเข่าอลไรพี่น้องเลยอือเบิ่งพี่น้องอือคนเห็ดพี่น้องโอ้เบิ้งแขวพี่น้องเลยดำหมดพี่น้องคนเห็ดพี่น้องคนตกนักไอริสพี่น้องเลยโอ้ ໄປເດີ້ກາເຮົາກໍຊິຕ້ອງຕິດກະສອບກະສອບນີ um ້ເຮົາກໍຊິກັບບ້ານແລ້ວພ um ີ່ນ້ອງເພິຕົກນັກ네ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງບາງຈຸດກະແດດບາງຈຸດກະເພິຕກມີແຕ່ບ່າບຕາອືບານລະກະລະດ Nong s o ແລະກະາ Sao ແລະກະຍິແມ່ເຂົາເຈ້ານອນນອນໃຫອງ4ີ້ພີ່ນ รับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่บาย